อีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอมากๆนะครับ คันนี้เลยเป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เราไม่ขายราคานี้นะครับ D-Max คันนี้พัตเตอร์ขอขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ยังไม่พอนะครับผมของแต่งที่อยู่ในรถคันนี้นะครับผมมูลค่ารวมแล้วมากกว่า สามแสน บาทนะครับผมแต่ผมขายเท่ารถกระบะ Isuzu D-Max สี่ ประตูนะครับขายเท่าราคาอื่นแล้วเราไม่ได้บวกราคาของแถมนะครับ คันนี้ของแต่งต่างๆเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่า สามแสน บาท เดี๋ยวพัตเตอร์จะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกก็ เขาแต่งมาเป็นคล้ายๆตัว โฟร์วิน แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวโฉมขับสองนะครับผมเป็นกระบะสี่ประตู กระจังหน้าต่างๆเนี่ยคือเขาเปลี่ยนมาหมดนะครับผมรวมถึงเหล็กด้านหน้านะครับที่เป็นกันชนก็เป็นเหล็กแท้นะเป็นเหล็กกล้านะครับผมแล้วก็มีสปอตไลท์มาด้วยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ถ้าคุณจัดเต็มนะครับ คุณผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด เดี๋ยวให้ดูทีเด็ดของเขานะ ช่วงล่างนะครับ โช้คต่างๆนะครับ ปีกนกเปลี่ยนมาหมดนะครับ ทุกอย่างที่เปลี่ยนมาก็คือยกสูงให้สูงกว่าเดิมประมาณ สอง นิ้วนะครับ คันนี้ทำสีเขียวแบบเต็มระบบนะครับ เป็นสี สอง เค แห้งช้านะครับผม ก็ลองดูได้นะ เพราะว่าประกายของเขานี่คือแบบว่า ใหม่จริงๆนะครับ โช้คต่างๆ หรือว่าของแต่งต่างๆ เราไม่มีถอดออกสักชิ้นนะครับ มาถึงด้านหลังกันบ้างอ่ะ ด้านหลังนะครับผมก็ แต่งให้มันเป็นเหมือนแบบว่าลุยๆหน่อย มีสปอตไลท์นะครับผมเห็นไหมสปอตไลท์ต่างๆ มีอันนี้เปิดได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริง ที่คุณเห็นอยู่ลูกๆนั้นคืออะไรบางคนสงสัยนะครับ อธิบายนิดนึง ปกติแล้วแบตรถเนี่ยเขาจะอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีข้างหน้าก็มีแบตข้างหลังก็มีแบตนะครับผมเพราะว่าเขาจะต้องแยก คันนี้ใช้แบตค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องแยกแบตเป็นสองลูก เพราะว่านอกจากมีสปอตไลท์แล้วก็ยังมีเครื่องเสียงที่จัดหนักจัดเต็มอยู่ด้านในอีกนะครับ เพราะว่าถ้าแบตลูกเดียวนะครับ บอกได้เลยว่าใช้ไม่พอนะคันนี้ด้านล่างนะครับ ผมก็ใช้เหล็กเหมือนกันเป็นกัน กันชนนะครับ แต่ที่เขาเอามาให้นี่ก็คือมีตัวลากนะครับผมตัวลากที่เป็นลากสลิงก็มีนะครับ ลากต่อกับรถลากที่เป็นหัวเรือก็มีทุกอย่าง พร้อมใช้งานนะครับ ไฟทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่พัตเตอร์ยืนตรงนี้นานไม่ได้แสบตา อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างใน เจ้าของเนี่ย บอกก่อนว่าเขาแต่งแค่ภายนอก เออ อันนี้ก็มี Defi มาให้ด้วยนะครับผม หก ตัวนะ ตรงนี้ก็มีวัด boost มีมาให้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับผม เครื่องยนต์ สองจุดห้า มันจะสูงกว่าปกตินะครับผม เพราะว่าตัวนี้จริงๆเป็นเป็น D-Max ยกสูงอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าก็เพิ่มมาให้อัพขึ้นมาอีก สอง นิ้วกว่านะครับ ก็ใช้งานได้ทุกวัน เพราะว่าสเต็ปเนี้ยบอกเลยว่าเจ้าของเนี่ยเขาทำมาเพื่อใช้งานขับบนถนนได้ทุกวันนะครับ เบาะยังเป็นเบาะเดิมอยู่เกียร์ manual นะครับ จอ touch screen ของเดิมจากโรงงานนะ คันนี้เขามีเครื่องเสียงถูกไหม ตัว sub จะอยู่ด้านนี้ นี่จะอยู่ด้านล่างนี้ ไม่รู้ตากล้องเห็นเปล่า เออ นี่พวก sub ต่างๆนะครับ เราจะมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเพิ่มเบสนะครับ เปิดปิดสปอตไลท์ เปิดปิดเครื่องเสียงจะอยู่ด้านนี้นะครับผม เปิดปิดกล่อง เปิดปิดตรงนี้ได้ ถ้าอยากซิ่งก็เปิดไว้ ถ้าอยากปิดเลยก็กดปิดได้นะครับ แต่ถ้าอยากขับมันๆเราก็เปิดกล่องมันก็ขับสนุกดีนะครับ ดูด้านหลัง ขอโชว์เครื่องเสียงหน่อย นี่เลยเครื่องเสียงมาเขาทำแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่เบาะเดิมเราก็มีให้นะครับ เบาะเดิมเราก็มีให้นี่เห็นไหม เดี๋ยวเปิดโชว์เครื่องเสียงไปเลยดีกว่า นี่นะครับผมทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่ที่สำคัญฝาหน้าทำโช้คมาแล้วนะครับผมไม่ใช่อ่าแบบเดิมของเดิมมันก็จะเป็นไม่ได้เป็นโช้ค เป็นเอามือแล้วก็เอาเสาค้ำเนี่ยเสาค้ำเดิมยังอยู่นะครับผมหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับเทอร์โบอินเตอร์ทำมาหมดแล้ว ห้องเครื่องเก็บโล่งนะครับทำสีเขียวเต็มระบบนะคันนี้เครื่องเดิมต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับผมไม่ได้ทำเครื่องนะแค่เปลี่ยนพวกหัวฉีดใส่เทอร์โบเพิ่มกองอินเตอร์ต่างๆก็คือทำมาแต่เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะครับที่ดูเราจนจบไลฟ์สดนะยังไงพบกันใหม่นะครับผมช่วงหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ